ในฐานะนักดนตรีคนหนึ่งนะครับเขาเป็นคนที่เขียนเพลงได้ดีมากนะครับ มันเป็นต้นแบบของ Brit-Pop ของ Brit-Rock นะครับ ซึ่งก็มีหลาย ๆ วงในเกาะอังกฤษที่เขาจะพยายามดำเนินรอยตาม แล้วก็หลาย ๆ ที่ทั่วโลกนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าเป็นตัวพ่อตัวปู่เลยนะครับของวงการนี้เลยนะครับ
เขาเป็นคนที่ บ้างาน แล้วก็มีความเขาเรียกว่าไฟแรงตลอด ซึ่งพี่เนี่ยได้รับอิทธิพลตรงนั้นมา ก็จะมีความชื่นชอบพอลเป็นพิเศษเหมือนกันครับ
คือเพลงที่พอลแต่งจะมีความแบบ มันมันเพราะแล้วมันแบบน่าจะเป็นรากฐานของของเพลงพ็อปที่มันแบบโหฟังแล้วแบบซาบซึ้งนะครับ
ลา ลาลาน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 า นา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  ทุกคนรู้ไหมครับว่าเพลงนี้คือเพลงอะไร
นอกจากเพลงนี้เนี่ยจะมีความไพเราะงดงาม อย่าง สุดซึ้ง มันเป็นเพลงที่มี ยอด cover มากที่สุดในโลกเลยนะครับกว่า สามพัน cover นะครับ ซึ่งนี่เป็นสถิติในอดีต ไม่รู้ว่าปัจจุบันเนี่ยอาจจะไปถึง สามหมื่น แล้วก็ได้นะครับ
ก็ฝากแฟนๆของรายการนักผจญเพลงนะครับ ติดตาม อี พี นี้ให้ได้นะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องของ PAUL McCARTNEY ซึ่งเป็นบุคคลตำนานยังมีชีวิตอยู่นะครับ
อยากให้ติดตามครับ มีนักร้องเด็ดๆหลายคนเลย แล้วก็เพลงที่ สายลึกใน PAUL McCARTNEY และ The Beatles เนี่ยน่าชมมากๆครับ